สวัสดีครับพบกับผมแทน Easy Go นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปชมพระอาทิตย์ตกดินที่ผาหมากดูดนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องแทน Easy Go ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ